สวัสดีครับ หนึ่งชั่วโมงได้เท่าไหร่คลิปนี้เราก็มาอยู่กันที่ป่าเข้เล็กนะ หรือคอมมานโดฟิลศูนย์หนึ่งนะครับ แบบนี้เป็นยังไงน่าฟาร์มไหมหนึ่งชั่วโมงเราจะได้อะไรกลับไปมั่ง มาดูกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษเลยด้วยนะครับ ที่หายไปนานนะ ด้วยความพร้อมอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ สำหรับ map นี้นะครับ ก็มี monster อยู่ สี่ ตัวด้วยกันนะ ตัวแรกเจ้าของ map ครับ เจ้า alligator นะ ตัวที่ สอง เป็นโยกเยกนะครับ ตัวที่ สาม เห็ดม่วงนะครับ ตัวสุดท้ายเป็นโพโพลิง สำหรับวิธีการมา map นี้นะครับ ให้เราออกขวาสอง map นะครับ จากแผนที่เมืองคอมมานโด ทีนี้มาดูกันครับ แต่ละตัวเนี่ย drop อะไรมั่ง ตัวแรกนะครับ เจ้าโยกเยกก็จะมีไม้แท้ ตาวิ่ง แล้วก็ yellow herb นะ เจ้า alligator ก็จะมีโอลิเล็กกับดอกครึ่งนะครับ ตัวต่อมาโพโพลิงครับ จะเป็นองุ่นนะ ตัวสุดท้ายเห็ดม่วงนะครับ มี blue herb แล้วก็ยาฟ้านะครับ ในส่วนของการ์ดนะครับ แบบนี้จะมีการ์ดที่น่าสนใจแค่สองใบนะ ใบแรกเป็นการ์ดโยกเยกนะครับ การ์ดโยกเยกเนี่ยจะมีโอกาสที่เราจะไล่ลูกแก้วมองนะครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็น skill level ห้านะ แต่ถ้าตัวเราเป็นอาชีพสายอาโคคาร์ดนะครับ โอกาสจะเปลี่ยนเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใบต่อมานะครับ เป็นการ์ด alligator การ์ดใบนี้จะป้องกัน damage ทางกายภาพระยะไกล ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เป็นการ์ดเซต archer นะครับ นะครับ ของที่น่าสนใจชิ้นเดียวของ map นี้เลยนะ การ์ด alligator ในส่วนของตัวละครก็ยังเป็นแอดตัวเดิมนะครับ ไม่ได้เล่นเลยนะเดือนหนึ่ง ผมก็ตาม meta ไม่ทันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยไปอัปเดตเอานะ ในส่วนของอุปกรณ์ช่วยฟาร์มนะครับ ผมใช้เป็นยาเร่งสองขวด แล้วก็ตอนแรกเนี่ยผมกดกัมไปหนึ่งอันนะครับ กดตั้งแต่ กัมกล่องละสี่แสนนะ ตอนนี้ก็ราคาขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เลยกดแค่หนึ่งอันนะครับ มาดูกันครับว่าหนึ่งชั่วโมงที่ป่าเข้เล็กเนี่ย ผมจะได้อะไรกลับไปมั่ง ตอนนี้ก็ครบหนึ่งชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้เงินกลับมาทั้งหมด ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนีนะ แล้วก็ Yellow Herb หนึ่งใบครับ องุ่นหนึ่งอัน ตาวิ่งสองอันนะครับ โอลีเล็กอีกสองอัน รวมยอดนะครับ หนึ่งชั่วโมงที่ป่าเข้เล็ก ผมได้เงินกลับมาทั้งหมด หกหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เซนีครับ มาฟังสรุปแบบนี้นะ แบบนี้เป็น map ที่ไม่มีขยะดีเลยนะครับ มีต้นไม้ที่ค่อนข้างเยอะ monster ก็น้อย แต่ monster ไม่เก่งนะครับ เลเวลสักหกสิบก็สามารถมาได้แล้วนะ ของดีแบบนี้ก็จะมีอย่างเดียวนะครับ เป็นการ์ดเจ้าเข้เล็กนะ Alligator สำหรับอาชีพที่ผมคิดว่าเหมาะกับแบบนี้นะครับ ก็มีสามตัวนะ Crusader Knight แล้วก็ Hunter นะครับ ด้วยความที่ว่าอาชีพพวกเนี้ย damage มันรุนแรงนะครับ แล้วก็ monster น้อย เราก็จะรีบปิดมอน รีบไปตีตัวอื่นจะดีกว่านะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ